ทำไงครับ ต้องถอดเกล็ดถูกไหมครับ ถ้าไปตามสายพานต้องถอดเกล็ดแล้วทำไงต่อครับ ต้องเอาเครื่องในออก แล้วต้องตัดหั่นเป็นตัว เอาไปต้ม เอาไป ปรุงเข้ากระป๋องออกเป็นปลากระป๋อง คำถามทีมงานเราจะไม่ชวนถ้าโรงงานสายพานการผลิตคุณไม่มี support ทีมงานชวนมาเขาต้องมาถอดเกล็ดเอง เขาต้องมาเอาเครื่องในออกเอง เขาต้องมาหั่นเอง สุดท้ายเขาชวนมาเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นกับองค์กรคือเกิดอะไรขึ้นครับเขา recruit มาเรียบร้อยเขาก็จะวางปลาตัวนั้นไว้เฉยๆนั่นแหละ สุดท้ายปลาเป็นไงครับ เน่า แล้วเราก็บอกทำไมไม่ recruit เขาจะไม่ recruit ถ้าระบบทีมระบบสายพานคุณไม่หมุน ทีมที่ประสบความสำเร็จเพราะมีระบบสายพานที่ชัดเจนทีมงานเขาพร้อม recruit ให้เราแต่ตัวเราพร้อมที่จะ support เขามากน้อยเพียงใด สายพานการผลิตเราชัดเจนแค่ไหน ในอดีตผม recruit ยากมากบอกน้อง believe recruit recruit เขาก็ไม่ recruit เพราะเราไม่มีอะไร support วันที่ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงกลับมาจากแล้วสร้างระบบ คนมาสัมภาษณ์งานนะไม่ต่ำกว่าสัปดาห์ละ4สัปดาห์ละ4แสดงว่าเดือนหนึ่งประมาณ4สัปดาห์ถ้าต่ำคือประมาณ16ถึง20ต่อเดือนปีหนึ่งคนมาสัมภาษณ์ประมาณ240คน ผมเริ่มทำระบบแล้ววันนั้นเข้าใจว่าถ้ามีระบบแล้วมันก็หมุนไปเรื่อยๆแต่ถ้าไม่มีระบบเป็นไงครับพูดในตายเขาก็ไม่ recruit เพราะเขาเหนื่อยเองอ่ะเขาต้องได้มาทำเองทุกอย่าง นะครับ เครียดเนาะพี่เนาะไม่เหมือนเรื่องเบอร์เลยเนาะ